สวัสดีค่ะ ไทยมุก การศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเรียนออนไลน์ รายวิชา การเตรียมความพร้อมเข้าสู่วัยสูงอายุ ซึ่งเป็นวิชาที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนระดับปริญญาตรี และบุคคลที่สนใจได้รับความรู้เกี่ยวกับผู้สูงอายุ และวิธีการดูแลผู้สูงอายุค่ะ ในวันนี้เราจะมาพบกับรองศาสตราจารย์มณฑา ริมทองกุล อาจารย์ประจำคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ที่จะมาพูดคุยกับเราเกี่ยวกับรูปแบบการดูแลตนเองของผู้สูงอายุค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผู้สูงอายุที่มีความต้องการแล้วก็พฤติกรรมที่แตกต่างกัน ก็น่าจะมีวิธีการที่ต้องการดูแลตนเองที่แตกต่างกันตามความต้องการ แล้วก็ความสะดวกของผู้สูงอายุนะคะ อยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายค่ะว่าการดูแลตนเองของผู้สูงอายุเนี่ยมีกี่รูปแบบเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ถ้าพูดถึงรูปแบบในการดูแลตนเองเนี่ย ก็อาจจะดู อาจจะใกล้เคียงกับเมื่อกี้นะคะที่ว่าในยามปกติในยามเจ็บป่วย
ค่ะ ค่ะ
นี่รูปแบบในการดูแลในเรื่องอาหารก็คือเขาจะต้องรู้ว่า เมื่ออยู่ในสูงวัยเนี่ยความต้องการทางด้านอาหารก็ยังคงต้องครบ5หมู่
ค่ะ
นะคะก็จะมีโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันวิตามินแล้วก็เกลือแร่หรือว่าแร่ธาตุเช่นเดียวกับ
วัยอื่นๆค่ะ
ในวัยทุกวัยนะคะแต่เนื่องจากว่าในวัยสูงอายุเนี่ยการเคลื่อนไหวนี่จะน้อยลง
น้อยลง
นะคะก็อาจจะทำให้การใช้พลังงานเนี่ย
ลดลง
ลดลงไปด้วยนะคะ แล้วก็ อาจจะมีโรคต่างๆโรคเรื้อรังต่างๆที่ทำให้ต้องจำกัดอาหาร
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้สูงอายุก็จะต้องจำกัดอาหารด้วยอาหารหลักที่จำเป็นที่จะให้พลังงาน มากกว่าคนอื่นเนี่ยเราต้องจำกัดในพวกคาร์โบไฮเดรต
อืม
เพราะมันจะเป็นแป้งด้วยถูกไหมคะ
พลังงานเยอะ
แล้วก็ไขมัน
อืม
นะคะแต่ให้บริโภคพวกโปรตีน
โปรตีน
นะคะในปริมาณที่เท่ากับผู้ใหญ่ทั่วไปนี่แหละนะคะแต่ สิ่งที่ควรจะต้องเพิ่มให้มากขึ้นก็คือพวกผัก
ผักผลไม้
พวกผลไม้นะคะจะต้องมีเพิ่มมากขึ้นนะคะนอกจากนี้เนี่ยผู้สูงอายุก็จะมีปัญหาในเรื่องการย่อยเพราะฉะนั้นในเรื่องของอาหารเนี่ยก็จะต้องอาหารที่ย่อยง่าย
ค่ะ
นะคะแล้วก็โปรตีนก็จะต้องทานอาหารพวกที่ย่อยง่ายเช่นกันโปรตีนก็เช่นพวก
ปลา
ปลานะคะพวกไข่ก็จะย่อยง่ายกว่านะคะทีนี้ ถ้าเราบอกว่า ถ้าเราไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลยเช่นไม่มีโรคประจำตัวพวกคอเลสเตอรอลสูงหรืออะไรพวกนี้เราก็สามารถที่จะทานได้พวกไข่แดงแต่ปัจจุบันเขาบอกแล้วว่าไข่แดงนะไม่ได้ทำให้เกิดพวกคอเลสเตอรอลสูงอย่างเดียวนะคะ
คอ ค่ะ
เขาบอกสิ่งที่สมควรก็คือสิ่งที่ดีก็คือทานไข่สามารถทานได้วันละฟองเนี่ย
ค่ะ
จะช่วยทำให้ความจำดีขึ้น
ไม่ยังดีอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่
ไม่งั้นถ้าไม่ทานเยอะความจำเสื่อม
นะคะ นะคะทีนี้นอกจากในเรื่องอาหารแล้วเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของ ดูแลตัวเองผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องดูแล มีรูปแบบในการดูแลตนเองก็คือทำยังไงไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราบอกเราจะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุภายในบ้านเราก็ต้อง
ค่ะ
จัดเหมือนกับเคย เราเดี๋ยวนี้เขาจะมีให้คำที่ปรึกษา SCG เคยได้ยินไหมคะ
อ๋อออกแบบบ้าน
ออกแบบบ้านว่าบ้านอย่างไรเหมาะกับผู้สูงอายุ
ค่ะ เหมาะผู้สูงอายุค่ะ
แต่ที่ก่อนที่เราจะรู้ถึงตรงนั้นเนี่ยเมื่อก่อนเราก็จะบอกว่าพอสูงอายุเราต้องเตรียมตัวแล้วนะสร้างบ้านชั้นเดียวพอ
ค่ะ ใช่
เพราะว่าเราไม่มี ความสามารถในการตะเกียกตะกายขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะเพราะว่าฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง
แรงที่จะต้องไปขึ้นชั้นสองใช่
มีบ้านชั้นเดียว
ค่ะ
นะคะแล้วก็จะต้องมีทางลาด
อืม
นะคะเพื่ออะไรก็เพื่อที่ว่าสามารถที่จะ ถ้าจำเป็นจะต้องมีรถเข็น
ใช้รถเข็นค่ะ
ก็สามารถที่จะเข็นได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าสามารถเข็นเองได้ก็จะทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่าฉันช่วยเหลือตัวเองได้นะคะนั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือจะต้อง
อืม ใช่
รองเท้า ที่จะใช้ใส่ก็ต้องกระชับ
อืม
นะคะบางคนจะชอบใส่รองเท้าในบ้านด้วยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลตัวเองด้วยว่าทำยังไงไม่ให้เกิดการพลัดตกหกล้มหรือว่าไม่ให้เกิดการหกล้มนะคะจะขึ้น
ค่ะ อืม
บันไดถ้าจำเป็นก็ต้องมีราวเกาะ
ค่ะ
นะคะไม่ใช่เดินตัวปลิวเลยหรือว่าไม่ใช่ว่าเดินโดยไม่จับอะไรเลยจะต้องมีด้วยนะคะนอกจากนี้เวลาที่ป้องกันอุบัติเหตุก็คือในเรื่องการใช้
ค่ะ ไม่จับอะไร
ไฟพวกเตาแก๊สพวกอะไรก็ต้องระวังนะคะเพราะว่าเวลาที่เราจุดไฟหรืออะไรเนี่ยอาจจะเกิด
อืม
พลาดพลั้งได้นะคะ
ค่ะ
อาจจะทำให้เกิด ถ้าเกิดเตาแก๊สเนี่ยถ้าเกิดทำ หกทำอะไรขึ้นมาเกิดไฟลุกขึ้นมาก็อันตราย
ค่ะ
นะคะ นอกจากนี้ก็คือผู้สูงอายุเนี่ยจะต้องระวังเรื่องการติดเชื้อ นะคะรูปแบบในการดูแลตัวเองคือป้องกันด้านการติดเชื้อนะคะในวัยผู้สูงอายุเนี่ยจะมีความภูมิต้านทานต่ำกว่าในวัยอื่นๆอยู่แล้วนะคะ
อืม ค่ะ
ก็จะทำให้ติดเชื้อได้ง่ายนะคะนอกจากนี้ เราจะต้องเสริมพวกวิตามินเกลือแร่อะไรพวกนี้ด้วยเพื่อที่จะเสริมการหายของแผล ถ้ากรณีที่มีแผล
อืม ที่
ในเรื่องโรคติดเชื้อในสิ่งที่เรากลัวมากก็คือพวกคนไข้เบาหวานที่มีแผลเบาหวาน จะติดเชื้อได้ง่ายแล้วก็หายยาก
อืม อืม
นะคะอีกรูปแบบหนึ่งก็คือในเรื่องของการด้านการเคลื่อนไหวแล้วก็การออกกำลังกายนะคะเราจะต้องให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีการเดินอย่างสม่ำเสมอทุกวัน
อืม
วันละประมาณ
อืม
20-30 นาที นะคะ
อืม
เราเคยได้อ่านและจากการศึกษาเขาพบว่าการเดินเนี่ยจะช่วยเพิ่มมวลกระดูกด้วย
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราปฏิบัติมาตั้งแต่เรายังไม่เจ็บป่วยเมื่อสูงอายุเราจะมีรูปแบบอย่างเงี้ยติดตัวเรามาด้วยนะคะแล้วก็เรื่องพวกข้อต่างๆด้วยเราจะต้องมีการบริหารกล้ามเนื้อข้อเล็กข้อน้อยเนี่ยเพื่อไม่ให้เกิดการยึดติด
อืม ค่ะ อืม
นะคะอาจจะแช่น้ำอุ่นบ้างที่เราบอกเดินเมื่อกี้เดินสักประมาณ
20-30 นาที
ใช่ค่ะแล้วก็จะช่วยเราได้นะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ วันนี้เราก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับรูปแบบการดูแลตนเองของผู้สูงอายุเป็นอย่างมากเลยนะคะต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์มณฑา ลิ้มทองกุลเป็นอย่างยิ่งค่ะที่เสียสละเวลามาให้ความรู้กับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วพบกันใหม่กับความรู้ดีๆในไทยมุกการศึกษาแบบเปิดเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตสวัสดีค่ะ